สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อันนี้เราม้วนนะอันนี้ไหม เหลืองเลยนี่
อ่ะคือ จะเอาแบบไหนก็อย่างน้อยก็คนละหนึ่งแบบก่อนแล้วถ่ายรูปส่ง
อ่าใช่ใช่
คนหนึ่งพักคนหนึ่ง
ทุกคนทำได้ทุกคนนะครับ
ห้ามใช้อันเดียวแล้วเวียน
มาต้องถอด เอาเร็วนับ ไม่ต้องจับลูกเต้นด้วยหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าพลิกลูกห้ามเปิดเด็ดขาดไม่ต้องเปิดลูกพลิกแล้วก็เต้นอีกรอบนึงอ่ะเต้นอีกรอบหนึ่งห้านับไป สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาเลยคนเนี้ย เออ
ป้าเปิดดูลูก
คนนี้คนนี้ไม่ธรรมดานี่หว่าคนนี้
ไม่ใส่ค่ะพับขึ้นมาก่อนเออ ช้าๆไม่ต้องตื่นเต้นแต่ต้องอ่า